ไปครับเดี๋ยวเราจะไป ลองรถกันหลังจากที่ช่างนัด มาใส่กระบะดั้ม ต่อชุดระบบยกดั้มเสร็จเรียบร้อย สำหรับคันนี้ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะฮะ ดูซิว่าใส่ทรายแล้วจะยกขึ้นไหม โอ้ ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วนะฮะ รถคันนี้ปรับแต่งโดยช่างนัดครับ ทำกระบะดั้มทำระบบชุดยก มาจะพาเพื่อนๆมาดูกันครับว่าล้อขนาดไหน ล้อหลังครับใช้ล้อสิบหกนะครับใช้ยางหลินหลงเบอร์ยางสองหกห้าเจ็ดห้าขอบสิบหกครับ กระทะช่างเป้ยเป็นคนสั่งให้ครับ โอ้โหดูระบบแหนบก่อนนี่ดูชุดแหนบซะก่อนสุดยอด สวยงามมากครับ เป็นยังไงล่ะ จะทำการทดลองนะครับนะฮะในการใส่ทรายเป็นครั้งแรกเอาถอยเลยถอยเลย เราจะทำการเทสกันครับว่าระบบยกดั้มนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ครับ สวยงามพระรามแปดเลยครับรถดั้มหนึ่งคัน ก็สามารถหาเงินได้และใช้เพื่องานการเกษตรได้นะครับ ตักโดย แมคโคร โคมาสุนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามนะครับนี่ เอาแล้วเรามาดูกันว่าหลังจากที่รถนั้นปรับแต่งมาเสร็จแล้วนะฮะเป็นรถดั้มแล้วนะครับเราจะต้องลองทำการเทสกันก่อนนะครับ โดยการใส่ทรายครับ นี่ฮะ ใส่ทรายลงไปเลย รถเสร็จแล้วจะต้องเทสกันนิดนึงนะครับ โคมาสุครับ สุดยอดเลย มาดูล้อหน้ากันนิดนึงนะครับ ล้อหน้าใช้ขอบสิบหกครับใช้ยางสองสี่ห้านะครับ ขอบสิบหก ดี โฟร์ ดี ครับ มา บุ้งกี่ที่สองครับ ใส่ไปเลยครับบลุ่ม เอาแล้วเราจะลองทำการเทสดูก่อนนะฮะ เอาช่างนัทจะลองทำการ test ดูก่อนครับขึ้นไหม เอายังขึ้นอยู่นะครับ ยังขึ้นขออีก ช่างเป้ยบอกขออีกหนึ่งครับช่างเป้ยมา test เองเลยครับ มาขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง ให้ดูทรงแหนบครับนี่ครับสวยงามมากครับ โอ้โห ดูชุดระบบดั้มอยู่ด้านในนะฮะ มาใส่อีกหนึ่งครับอัดกันไปเต็มๆไปเลย นี่ ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป ฮึบ ฮึบ เทสของจริงกันไปเลย เอาใส่ไปเลยครับโอ้โห สามบุ้งกีเต็มครับ เอาช่างนัทว่าไงจะลองยกดูหน่อยไหม ยกขึ้นครับยกขึ้นโอ้โห เอาโดนไปสามบุ้งกีครึ่งครับเอาครับ เอาสามบุ้งกีครึ่ง ลุย เอา เอาลองยกดู ลองยกดูครับขึ้นไหม อ่าลองขยับรถดูนะครับ มา เราก็จะขยับรถนะครับนะฮะจะขยับรถนะครับ แม่ โอ้โหใส่สามบุ้งกีครึ่งครับ ดูครับใส่กันพูนๆกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เลอะดูนะโอ้ยจากนั้นจะไปถอยตรงเลอะทำไม <laughs> ไปเลยถอยไปถอยไปเดี๋ยวให้เจ้าของไปล้างแหมจากนั้นถอยลงเลอะได้ครับโอ้ย <laughs> เอาถอยครับถอยครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาชมกันนะฮะว่า ช่างนัททำรถเสร็จแล้วเนี่ยเอามาเทสแล้วเนี่ยนะฮะอยากรู้ว่ายกขึ้นไหมนะครับ อ้าว อีกนิดนึงเฉียดฝาอีกนิดนึง ขยับฝาอีกหน่อยนึง
เป็นภาระไอ้เหี้ยทุกเที่ยวแล้ว
อ่า อีกนิดนึงเอานะครับ ไทเกอร์ครับ ดี โฟร์ ดี ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้ช่างนัทต้องลองรถกันหน่อย เอาถอยไปถอยไป เอาพอดำเลยครับ เอาขอดูหน่อย ยกขึ้นไหม
ต้องเร่งเครื่องเลยครับ
โอ้โหไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับคันนี้ครับสุดยอด นี่ได้สูตรเลยครับได้สูตร ยกขึ้นเรียบร้อยนะฮะนี่ครับ ทำรถเสร็จต้องลองนะครับต้อง test ให้กับลูกค้าด้วยนะฮะโอ้โหสวยงามมากครับ สุดยอดเดี๋ยวขอแอบดูหน่อยนี่ครับ โอ้โห เอา โอเค ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่าน ผ่านไหมช่างเป้ย
ผ่านครับ
ผ่านนะ
ครับเราต้องถามช่างใหญ่ครับช่างใหญ่อยู่นี่ครับ
อ่าฮะ <laughs> ช่างใหญ่ผ่านไหมแบบนี้
ผ่านดิ
ผ่านครับโอ้โห แน่นอนนะครับ
งานได้
สามบุ้งกีครึ่งนี่หนักประมาณเท่าไหร่ได้
ผสมเกือบสามตันนะครับ
เนาะเกือบสามตันใช่ไหมโอ้โหเอานะฮะถือว่า
รถร้อยยี่ตันนะครับ
ผ่านนะครับนะฮะผ่านครับ
เดี๋ยวคืนห้อยหมดเอาเข้าไปได้เลยนะ
สุดยอด <laughs> สวยงามครับนะฮะคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่างนัดจัดให้ ดูครับดูความสวยงาม นี่ครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้โห นี่สวยไหมครับดูครับกระบะเราก็จะมีสแตนเลสแซมด้วยนะครับ สวยมากครับ ทรงสวยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะขอรีวิวอีกนิดนึงนะครับนะฮะรอติดตามชมอีกหนึ่งคลิปนะครับนะฮะคลิปนี้พาเพื่อนๆมา test รถกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ ว่ารถคันนี้ปรับแต่งอะไรบ้างนะฮะ นี่โอ้ย สุดยอด ทรงสวยครับพี่น้องครับทรงสวย ดูโฉมซะก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะขอถ่ายอีกหนึ่งคลิปนะครับนะเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะว่ารถคันนี้เขาปรับแต่งอะไรมาบ้างครับ ช่างนัทเป็นคนทำให้ครับนี่ครับอู่ช่างนัทครับ รับต่อเติมกระบะดั้มครับ มีรถมาก็ให้ช่างนัทมาทำได้ครับโอ้โห สวยครับสวยครับ ให้ดูทรงแหนบอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ทรงแหนบครับ นี่ ยางหลินหลงครับ ให้ดูด้านหลังครับ นี่ ใส่เพลาลอยครับ สุดยอด เรียบร้อยนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นการ test รถนะครับนะฮะหลังจากที่ทำรถดั้มมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ช่างนัทก็ต้องมา test ระบบก่อนนะฮะว่ายกดั้มขึ้นไหมใส่ไปเลยครับ สามตักบุงกี สามตักครึ่งครับ สำหรับ แมคโคร โคมาสุนะฮะ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามนะครับเอาละฮะผ่านครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ